เออวิษณุนาคเสน่ห์เอ้ยวิษณุอะไร วิษณุ
ท่านสมาชิกสภาจังหวัด ท่านปลัดจังหวัด แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุก
จังหวัด ท่านผู้บริหารของ อำเภอท่านในอำเภอเมืองทั้งในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรม และในส่วนของกระทรวงมหาดไทย ก็ได้ร่วม
ก็จะถูกร้อยเรียงไปเป็นบรรยากาศ แล้วก็นำเสนอไปยังทั่วประเทศนะครับ ในโอกาสต่อๆไปริบบิ้นครับเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์การเปิดร้านอย่างเป็นทางการครับและขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในงานด้วยครับ ประชาชนในเขตตำบลกลางแดดนะครับ แล้วก็ตำบลข้างเคียงนะครับ แล้วก็รองรับโครงการบัตรเครดิตตำบลกลางแดดของเรานะครับเรียนเชิญท่านในร้านครับเชิญชมบรรยากาศนะฮะแล้วก็หลังจากชมในร้านเสร็จจับใจก็จะได้รอรับแขกแล้วก็เศรษฐกิจในชุมชนก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนที่ของเรานะครับที่เป็นประธานที่ปรึกษาและเป็นผู้นำกลุ่มนะครับ ก็สามารถรับก็ของที่ระลึกได้เลย เรามีมัสคอตนะครับ ตัวเปิดนะฮะเรามีอย่างเงี้ยตั้งอยู่หน้าร้านทั่วประเทศ